ว่ายืนอยู่แล้ว
ใจเย็น
ปั๊บทุกคนหนึ่งกระท่อมหนึ่งกระท่อมไปปุ๊บชาติหลุดทุกคนหลุดอ่า หน้าเซตพร้อมนักแสดงพร้อมครับพร้อมถ่ายครับ
มาสี่ เอามาสี่ตัวก่อนสี่ตัวสี่ตัวโอเคตรงนี้สักตัวตรงนี้สักตัว
นี่ไงมี่มี่
นี่หันมาคนแรกปั้งปั้งไอ้รุ่นปิดบ้างเลยปั้งที่ห้าปั้งยังไม่ลงปั้งย่ายัง ปั้งที่หกถึงลง
สวัสดีค่ะ ฮาน่ารีวิสค่ะ รับบทเป็นรุ้งรวีนะคะ ในชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามด้วยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเข้มข้นมากๆ ทั้งบู๊ ทั้ง ซี จี Effect เนี่ยอลังการแน่นอน
ออกมาเลย
ในในเรื่องเนี่ยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เพราะว่าเราเคยผ่านการบู๊มาแล้วนะคะ แต่ว่าที่จะยากเนี่ยอาจจะมีตรงที่เราต้องเล่นกับ จินตนาการที่ต้องแบบเป็นฉากแบบ มี ซี จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราจะต้องแบบใช้จินตนาการเล่นแบบโอ้โหต้องเล่นใหญ่ เราต้องต้องต้องจินตนาการว่ามีอะไรอะไรอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้มันก็จะยากนิดนึงค่ะ
สามสอง
อย่าทำอะไรน้องฉันนะ
Acting action
จันฉาย
ลองดูทีนี้ให้ดู
ตามพี่แล้วไม่เจอจริงๆ
เอ่อในการทำงานก็คือ เราเวลาแบบถ่ายแต่ละซีนเนี่ยก็จะได้คุยกับทางอากรทางผู้กำกับนะคะว่าเขาอยากได้แบบไหนอะไรยังไง ก็ ไม่ไม่ค่อยหนักใจค่ะ เพราะว่ามันทุกอย่างมันดูโฟลว์ไปหมดเลย
อ่าไว้ไป พร้อมแล้วพร้อมเร็ว ไปเร็วเร็ววิ่งเร็ว ไปไปดีไปดี
หลังจากที่ร่วมงานมาแล้วสองเรื่องเราก็หายไปประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้ค่ะ แล้วก็กลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกคุ้นเคยเหมือนเดิม ยังแบบว่าเป็นกันเองเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางอากอนทางทางพี่ๆทีมงานหลายๆคนอย่างนี้ก็ เราเราก็คุ้นเคยเนาะเพราะแบบเราเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วค่ะ
ไปมา ไปมา ไปเร็วไปเร็ว พอพอ พอ ลืมตา
ลุงครับ ลูกลุง แบบนี้ไม่ดีแน่ เหมือนกับร่างที่ไม่มีวิญญาณ
ฝากแฟนๆนะคะติดตามละครนะคะของค่ายโคลีเซี่ยมนะคะทางช่องทางต่างๆนะคะทั้งเอ่อ ไอ จี มี Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ